เรียนที่เมืองเซินเจิ้นต้องใช้เงินเดือนละเท่าไหร่ ถ้าน้องคนไหนกล้าส่งวันนี้ให้ผู้ปกครองดูเนี่ยแสดงว่าเสี่ยงจริงมากเลยนะคะ อันนี้สำหรับน้องๆที่พักในมหาวิทยาลัยค่ะ นักเรียนของพี่อี้บอกมาว่าใช้ค่าอาหารเนี่ยเดือนหนึ่งนะคะ วันละตกไม่ถึง 50 หยวนต่อวันนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติเรากินกาแฟที่นี่นะคะ ก็ประมาณ 10ถึง15 16 18 20 หยวนไม่ถึงไม่เกิน100 บาทแน่นอนค่ะ ค่าโทรศัพท์นะคะก็ประมาณ 50 หยวนต่อเดือนนะคะ แล้วก็รวมพวกค่าเดินทางนู่นนี่นั่นก็ประมาณ 20-30 หยวนต่อครั้งนะคะ เพราะว่าค่าเดินทางที่นี่ถูกมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะจริงๆแล้วเนี่ยนักเรียนของพี่อี้นะคะ ใช้เงิน 2,500 หยวนต่อเดือนเนี่ยยังมีเงินเหลืออยู่นะคะ เพราะเขาได้ทุน 2,500 หยวนต่อเดือนเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าผู้ปกครองหรือน้องๆคนไหนที่ฟังอันนี้อยู่นะคะ ถ้าใช้เงินเกินกว่า 2,500 หยวนแปลว่าอะไรนะคะ แปลว่าน้องเนี่ยมีเวลาใช้เงินเยอะนะคะ ก็ต้องลองคิดดูนะคะว่า เอ๊ะ น้องเรียนหนักพอหรือเปล่านะคะ ถ้ามีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์มาถามข้างล่างได้วิดีโอไลค์แชร์ follow แล้วเจอกันในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย